มาค่ะทุกคน ได้เวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวตาจะเอาเจ้า เก้านะคะ ไปทำหมันแล้วนะ นี่ค่ะ บอกลาไข่ค่ะทุกคน ดู ใหญ่กว่านิ้วโป้งตาอีกนะ จะบอกให้ <laughs> บอกลายัง อืม <laughs> อ่ะ อ่ะ เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนบอกลา ดึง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 อุ๊ยพี่ตาทะลึ่ง <laughs> ไปแล้วนะ ดูสิ ดูความใหญ่ ดูความใหญ่ อุ้ย ดูนี่ อ้อ ไหวไหม ไปแล้วค่ะ อดอาหารตั้งแต่เอ่อสี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มยังกินอยู่ แต่ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ ก็ไปละ ไม่ไป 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 ไม่ตามพี่รวย เดี๋ยวเข้ากระเป๋าแล้วเนาะพี่รวย ไม่ใช่ของหนูลูก ดู ดูพี่รวยจะเข้ากระเป๋าอะ ดู ดูเนี่ย สุดแสบเนี่ย สุดแสบจะเข้ากระเป๋า ดูน้องมอง สุดแสบจะเข้ากระเป๋า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตาเอาเขาเข้ากระเป๋าก่อน นี่ค่ะ เขาก็จะตื่นตื่นหน่อยเนาะ เขาจะตกใจนะคะ ไปดีกว่าค่ะ จะเก้าโมงแล้วนะ อีกห้านาที นัดไว้นะ เก้าโมงค่ะ เพราะว่าคลินิกเขาเปิดเก้าโมง แต่ว่า อ่า เขาก็มีผู้ช่วยนะคะ ที่มาเปิดก่อนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีเนาะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็คอยติดตามแล้วกัน ดูมารวยตื่นเต้นนะ รวยอยู่ห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านหมอนะคะทุกคน ก็คือยังงงๆอยู่นะ ตาก็ได้แค่ถ่ายรูปมานะคะ มาแล้วค่ะ ก็ตาหอบหิ้วกลับมานะคะ ไหนอะเข้าไปแล้ว ใต้เตียง มาอยู่กับพี่รวยมา มา มานี่มา มา มา เร็ว มา มา มาพี่เร็ว เขายังกลัวอยู่ค่ะ ตัวสั่น ก็ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ ตอนนี้อีก สิบนาทีบ่ายสามนะคะ ตัวสั่นเนี่ย ตาไม่ได้ใส่คอล่าให้เขานะ ผู้ช่วยเขาไม่กล้าจับนะ เมื่อกี้เขาให้ตาไปจับให้ ตาก็ทำเท่าที่จะทำได้เนาะ กลัวค่ะ เดี๋ยวตาค่อยๆขยับ อุ้ย ตกใจ เข้าไปอยู่ข้างใน มานี่มา ออกมาเร็ว หิวไหม อืม ว้าย ตายังลืมไม่ขึ้นนะคะ เขาก็คงงงๆเนาะ เดินโซซัสโซเซ มา มานี่มา อ้าว หนี หนีทำไมอ่ะ มา อืม เขาหาที่ปลอดภัยค่ะ ก็ตามภาษาแมวอะเนาะ นู่นก็ไปอยู่ในนู้นค่ะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวห้องน้ำอยู่ข้างในลูก หาห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ดูก่อน ไป ไปห้องน้ำไหม ห้องน้ำไหม ห้องน้ำไหม อ่อนแล้ว เขายังงงๆอ่องๆอยู่นะคะ ไป ดูสิ ไปห้องน้ำปะ จ้าจ้า ปวดฉี่ไหมลูก อืม อ่ะ พาพาเขาไปห้องน้ำ อืม เข้าไหมลูก นี่ห้องน้ำอยู่นี่ เอ้ย ห้องน้ำอยู่นี่นะ ครับ อ๋อ กินน้ำ อ่ะ กินน้ำค่ะ โอ้ย หิวน้ำเหลือเกิน ตอนมารวยไปผ่าตัดก็เป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็งงๆนะคะ ทำอะไรไม่ถูก โอ้โห หนู หนูขยับให้ดีลูก หาพี่รวย เขารู้สึกอ่อนแอไงคะ เขาไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรเนาะ พี่รวยก็ไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอะไร ก็เลยหนี หาพี่รวยไหม ตอนนั้นมารวยเขาไม่มีใครไงคะ อุ้ยตายแล้วลูก ไปไป พี่ช่วย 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 อ่ะ พี่ช่วย เงือบหนึ่ง สอง ฮึบ ทำไมเก่งอย่างนี้ อืม เออ ครับ อืม ครับ ครับ เดี๋ยวหล่นลูก เมื่อวานก็หล่นลงมาทิ้งแหละ อืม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  หนูเก่ง หนูเก่งอยู่แล้ว แค่ทำหมันจิบจิบ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะ แอคคอร์ดนะคะ ตัวที่ตายก่อนหน้านี้นะ แล้วก็มารวย ตาก็เป็นคนตัดไหมให้ด้วยตัวของตาเองเลยเนาะ ก็ อ่ะ ทำท่าจะเลีย ไม่ ทำท่าจะเลียแผล อุ้ยตาย ออกข้างนอก ออกข้างนอก เดี๋ยวตาเอาโดนัทมาใส่เขาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเขาเลียแผล